บนแผ่นดินแผ่นนี้ ที่เรามีกินใช้ เติบโต กันมากมาย ผ่านไปวันเดือนและปี บนแผ่นดินแผ่นนี้ ได้มีสิ่งอันมากมายหล่อหลอมใจเราและกาย จึงได้มีกันวันนี้ที่ดีกว่าเดิม พวกเราเยาวชน ตระหนักกันในสิ่งนี้ จึงรวมพลังที่มี ทำดีและคอยแก้ไข ปัญหาหลายสิ่งวันนี้
ค่ะขณะนี้เราอยู่ในหอประชุมบุรฉัตรนะคะซึ่งเป็นสถานที่จัดให้โรงเรียนและนักเรียนที่ได้รับคัดเลือกดีเด่นด้านคุณธรรมจริยธรรมขึ้นรับรางวัลนะคะวันนี้เราก็จะมาแนะนำให้รู้จักนะคะนักเรียนอีกท่านหนึ่งนะคะที่ได้รับรางวัลนี้เช่นเดียวกันนะคะค่ะมารู้จักนักเรียนท่านนี้กันเลยนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะหนูชื่อนางสาวนฤนาถเชื้อใหญ่ค่ะโรงเรียนพระทรงสามัคคีวิทยาค่ะ
หนูนฤนาถรู้ไหมคะว่าทำไม หนูถึงได้มายืนณจุดตรงนี้
ค่ะก็เป็นเพราะว่าหนูได้ทำความช่วยเหลือให้กับ คนทั่วไปนะคะช่วยเหลือเพื่อนคือหนูเป็นนักเรียนคนคนหนึ่งนะคะที่ทำโครงงานคุณธรรม ค่ะคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติก็ทำโครงงานความรักห่วงใยผู้สูงวัยไทยองค์ราชันค่ะ
แล้วนอกจากทำโครงงานนี้แล้วในการทำความดีของหนูเนี่ยหนูได้ทำ เรื่องไหนบ้างอีกคะ
ค่ะนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องการ ช่วยคนในหมู่บ้านค่ะก็คือถ้ามีงานเป็นงานหมู่บ้านหนูก็จะไปร่วมทุกกิจกรรมเป็นพิธีกรบ้างค่ะแล้วก็เป็นบางทีก็เขาเพราะหนูมีความสามารถพิเศษในด้านการร้องเพลงเขาก็เอาไปร้องเพลงบ้างและนอกจากนั้นนะคะก็เสาร์อาทิตย์หนูยังใช้เวลาว่างไปจัดรายการวิทยุค่ะนำข่าวสารนำเอา คุณธรรมแบบบางทีเอาสังคหวัตถุสี่ไปพูดอย่างนี้ค่ะแล้วก็เอาหลักต่างๆเป็นปรัชญาก็ไป ช่วยประชาสัมพันธ์ค่ะ
ที่หนูพูดมาเนี่ย คุณรู้จักหนูตั้งแต่ปีที่แล้วที่เขาประกวดโครงงาน
ค่ะ
อยากจะถามหนูว่าสิ่งที่หนูทำมาจนส่งผลเนี่ยหนูเพิ่งทำ ที่ตอนที่ครูรู้จักหรือว่าทำมานานแค่ไหนแล้ว
ค่ะหนูทำมานานแล้วค่ะทำตั้งแต่คือเริ่มทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะตั้งแต่ยังเล็กคืออยู่ที่บ้านค่ะ บ้านหนูอยู่ทุ่งนาก็เลี้ยงวัวก็ทุกวันก่อนจะมาโรงเรียนก็ต้องเอาวัวออกไปกินหญ้าก่อนช่วยพ่อแม่ก่อนนะคะแล้วนอกจากนั้นก็ปั่นจักรยานมาโรงเรียนแล้วก็ช่วยเหลืองานโรงเรียนทุกอย่างค่ะเท่าที่จะช่วยได้ ค่ะ
ก็นี่ก็เห็นว่าเด็ก นักเรียนท่านนี้มี เรื่องของจิตอาสาที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ทีนี้อยากจะถามหนูว่า หนูคิดว่า ความดีตัวไหนที่หนูทำแล้วเนี่ย ที่เป็นมวลเป็นก้อนใหญ่ที่ส่งผล ในการทำให้หนูได้รับคัดเลือก ในครั้งนี้
ค่ะก็คือการ ให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าจะเป็นคนในสังคมเดียวกันแล้วก็ช่วยเหลือกันค่ะแล้วหนูก็ จากการทำตรงนั้น ก่อนที่จะได้มารับรางวัลณวันนี้หนูก็ได้รับเข็มเยาวชนพระราชทานนี้ด้วยค่ะเป็นต้นแบบคนดีสีแผ่นดินค่ะ
ตอนนี้ถ้าเราถามเด็กๆที่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6เนี่ย ส่วนใหญ่เด็กจะบอกกันว่าอยากเรียนเป็นวิศวะเป็นแพทย์เป็นอะไรนะคะซึ่งอาชีพหนึ่งที่มักไม่ได้ยินเด็กพูดเลยคืออาชีพของการเป็นครูแต่มาดูน้องคนนี้นะคะว่าเขาอยากเป็นอะไรในวันข้างหน้าค่ะครูอยากจะถามหนูว่าหนูอยากมีอาชีพอะไรในวันข้างหน้าคะ
ค่ะในอนาคตหนูอยากเป็นครูค่ะเพราะหนูเห็นความดีของครูแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นครูที่สอนหนูหรือว่าไม่ได้สอนท่านจะมีความดีในตัวของท่านแล้วทีนี้นะคะหนูคิดว่าครูนี่เป็นคนที่สร้างสังคม สร้างคนให้เป็นคนดีและการที่เป็นครูหนูอยากเป็นครูก็เพราะว่าความรู้ที่หนูได้เรียนมาสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้ ใช้ประโยชน์ในต่อไป เป็นการที่เราตอบแทนพระคุณของครูแล้วก็สถาบันได้เป็นอย่างดีที่สุดเพราะว่าเราไม่ได้คืนความรู้ให้สถาบันแต่ว่าเราคืนความรู้ให้กับคนที่เขายังไม่มีความรู้ในส่วนนั้นค่ะ
ค่ะจะเห็นได้ไหมคะว่า นักเรียนท่านนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้รับรางวัลจากการสะสมความดีนะคะเป็นระยะเวลาที่ยาวนานและก็ส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เด็กได้รับรางวัลนั้นก็คือการทำโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรตินะคะซึ่ง เราอยากให้คุณครูหรือนักเรียนท่านอื่นที่ดูวิดีทัศน์ม้วนนี้อยู่นะคะวิดีทัศน์ม้วนนี้อยู่นะคะได้ทำความดีนะคะเริ่มต้นทำความดีกันในวันนี้เลยค่ะซึ่งวันหนึ่งข้างหน้าอาจจะมีโอกาสมายืนจุดนี้เช่นเดียวกับเด็กคนนี้นะคะ ค่ะแล้วหนูมีอะไรที่จะส่ง ทิ้งท้ายหรืออยากบอกเพื่อนๆทางบ้านไหมคะ
ค่ะก็อยากฝากบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าการทำความดีเราไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกสถานที่แล้วก็บุคคลที่เราจำเป็นจะต้องทำด้วยค่ะเราทำเริ่มจากตัวของเราเองก่อนแล้วก็ไปทำร่วมกับคนในชุมชนแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างของเราค่ะแล้วก็นอกจากที่ว่าหนูเป็นนักเรียนที่ทำโครงงานนะคะถึงแม้เพื่อนๆจะไม่ได้ทำโครงงานแต่ก็สามารถที่จะทำความดีและอาจจะได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้เหมือนกับหนูในวันนี้ได้ค่ะ
สังคมไทย ยิ่งไกลห่างออกไป จากศีลธรรม หากเรายังมีหวัง ที่จะทำเพื่อวันข้างหน้า มาสิพวกเรามา เข้ามาพร้อมกับพลัง หากเพียงคนละหนึ่งแรง ที่คิดจะเริ่มช่วยกัน วันหน้าที่ฝันนั้น วันที่ฝันนั้น